สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เวลาพูดถึงเรื่องสุขภาพดีเนี่ยเราไม่ได้มองกันแค่ว่ารูปร่างภายนอกต้องเป๊ะแล้วนะครับ แต่ว่ามันคือการมีสุขภาพที่ดีจริง ๆ จากข้างใน แล้วเรื่องหนึ่งเลยที่ใกล้ตัวพวกเราเข้ามาทุกทีทุกที ก็คือภาวะไขมันพอกตับนี่แหละครับ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า 5 วิธีง่าย ๆ ในการดูแลตับของเราให้แข็งแรงเนี่ยมีอะไรบ้าง เคยลองถามตัวเองกันดูไหมครับว่าไลฟ์สไตล์ที่มันวุ่นวายเร่งรีบในทุกๆวันของเราเนี่ย เอ๊ะมันกำลังส่งผลกระทบอะไรกับร่างกายข้างในของเราอยู่หรือเปล่า โดยที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวเลยก็ได้ เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลย ภัยเงียบที่ว่านี้ที่เรียกว่าไขมันพอกตับเนี่ย มันมาเกี่ยวข้องกับชีวิตยุคใหม่ที่ทุกอย่างมันเร็วไปหมดของเราได้ยังไง คือต้องบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกแล้วนะครับ แต่มันเป็นผลพวงโดยตรงเลย จากโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวันนี่แหละครับ ปัจจัยแรกเลย หลายคนอาจจะนึกไม่ถึง นั่นก็คือความเครียดเรื้อรังครับ คือพอเราเครียดปุ๊บ ร่างกายมันจะหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอลออกมา ซึ่งเจ้าฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยแหละครับที่มันคอยส่งสัญญาณบอกร่างกายว่า เฮ้ย เก็บไขมันสะสมไว้นะ โดยเฉพาะเลยคือที่ตับของเรา แล้วก็ตามมาด้วยความสะดวกสบายที่มาพร้อมกับความเสี่ยง นั่นก็คือการสั่งอาหาร Delivery ที่ตอนนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปแล้ว เรียกว่าหลีกเลี่ยงได้ยากจริง ๆ เพราะหลาย ๆ อย่างทั้งความเครียดทั้งอาหารทั้งชีวิตที่เร่งรีบมันมารวมกันปุ๊บ โอ้โห มันก็เหมือนเป็นพายุเลยครับที่ค่อย ๆ พัดเอาไขมันเข้าไปกองสะสมในตับของเราแบบเงียบ ๆ โดยที่เราไม่ทันสังเกตเลย แล้วภัยเงียบที่ว่านี้เนี่ยมันก็ดันมีความเชื่อมโยงกับคนบางกลุ่มเป็นพิเศษด้วยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับในผู้หญิงครับ เพราะว่าร่างกายของผู้หญิงเนี่ยเขาจะมีระบบเผาผลาญที่เชื่อมโยงกับฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเอสโตรเจน ซึ่งมีบทบาทสำคัญมาก ๆ เลยในการช่วยควบคุม แล้วก็จัดการไขมันในร่างกาย เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญเลยก็คือว่ากลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงเป็นพิเศษ ก็คือผู้หญิงที่ใกล้จะเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนนั่นเองครับ เพราะพอระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนมันลดลงเนี่ยเกราะป้องกันตามธรรมชาติของร่างกายมันก็จะอ่อนแอลงไปด้วยทำให้ต้องหันมาใส่ใจดูแลตัวเองแบบเชิงรุกเป็นพิเศษเลยล่ะครับ พอเราเข้าใจแล้วว่าปัญหามันมาจากไหน ทีนี้ก็มาถึงทางออกที่เราเริ่มทำได้ทันทีเลย นั่นก็คือการเลือกกินอย่างฉลาดเพื่อสู้กับไขมันครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะ คือมันไม่ใช่การอดอาหาร แต่เป็นการปรับไลฟ์สไตล์ให้เป็นแบบคาร์โบไฮเดรตต่ำหรือ low carb นั่นเองครับ โดยเลือกกินคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน อย่างเช่นข้าวกล้อง และก็ที่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ คือน้ำตาลฟรุกโตสที่แฝงตัวอยู่ในพวกเครื่องดื่มหวานๆทั้งหลาย เพราะว่าตับของเราเนี่ยจะเปลี่ยนน้ำตาลชนิดนี้ไปเป็นไขมันโดยตรงทันทีเลยครับ นอกจากการลดแป้งลดน้ำตาลแล้วการเพิ่มอาหารกลุ่มนี้เข้าไปในมื้ออาหารก็ช่วยได้เยอะมากๆเลยครับ พวกผักใบเขียวเข้มเนี่ยอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ส่วนไขมันดีๆจากอะโวคาโดหรือน้ำมันมะกอกก็จะช่วยลดการอักเสบ แล้วก็ฟื้นฟูเซลล์ตับได้ดีมากๆเลยครับ นอกจากการกินแล้วเนี่ย การขยับร่างกายก็สำคัญไม่แพ้กันเลย ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าการออกกำลังกายบวกกับการทำ IF หรือการอดอาหารเป็นช่วงๆเนี่ย มันจะช่วยฟื้นฟูตับของเราให้ดีขึ้นแบบทรงพลังได้ยังไง เคล็ดลับที่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือการทำ2อย่างนี้ควบคู่กันไป นั่นก็คือการทำ intermittent fasting หรือ IF กับการออกกำลังกายแบบผสมผสาน ซึ่งบอกเลยว่ามันจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการทำอย่างใดอย่างหนึ่ง เดี่ยวๆ เยอะเลยครับ การทำ IF เนี่ยมันเหมือนเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายดึงเอาไขมันที่สะสมไว้ออกมาใช้เป็นพลังงาน ซึ่งแน่นอนว่ารวมถึงไขมันที่พอกอยู่ที่ตับด้วย สำหรับผู้หญิงนะครับ สูตรที่แนะนำเลยก็คือ 16/8 หรือ 14/10 ครับ เพื่อไม่ให้ไปกระทบกับระบบฮอร์โมนที่มันค่อนข้างละเอียดอ่อน ส่วนเรื่องการออกกำลังกายนะครับ ไม่จำเป็นต้องเน้นแต่คาร์ดิโออย่างเดียวนะครับ การทำ weight training เพื่อสร้างกล้ามเนื้อเนี่ย จะช่วยร่างกายของเราจัดการกับน้ำตาลได้ดีขึ้นมากๆเลย ซึ่งก็เป็นการป้องกันไม่ให้น้ำตาลส่วนเกินถูกเปลี่ยนไปเป็นไขมันที่ตับนั่นเองครับ และแล้วเราก็มาถึงรากฐานที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะมองข้ามไป นั่นก็คือการนอนหลับนั่นเองครับ คือเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่การพักผ่อนนะ แต่มันคือเสาหลักของสุขภาพตับเลยทีเดียว คือการนอนไม่พอนี่มันส่งผลกระทบโดยตรงเลยครับ มันจะไปกวนฮอร์โมนความหิวของเรา และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือมันทำให้ร่างกายเกิดภาวะที่เรียกว่าดื้ออินซูลิน พูดง่ายๆก็คือเซลล์มันไม่ตอบสนองต่อน้ำตาลในเลือดแล้วทำให้น้ำตาลส่วนเกินเหล่านั้น ถูกส่งไปเก็บเป็นไขมันที่ตับโดยตรงเลยครับ เป้าหมายจริงๆ ไม่ได้ยากเลยนะครับ ก็คือพยายามนอนให้ได้สัก 7-8 ชั่วโมง แล้วก็ควรจะเข้านอนก่อนเที่ยงคืน เพื่อให้ร่างกายได้เข้าสู่โหมดซ่อมแซมฟื้นฟูตัวเองได้อย่างเต็มที่จริงๆ มาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับ ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันก็เปรียบเสมือนเป็นชุดเครื่องมือที่เราสามารถหยิบไปใช้เพื่อดูแลสุขภาพของตัวเองได้เลยทันที มาทบทวนกันอีกครั้งนะครับ แผน 5 ขั้นตอนในการป้องกันไขมันพอกตับก็มี 1 คือปรับการกินแป้งและน้ำตาล 2 กินอาหารที่ดีต่อตับ 3 คือการทำ IF 4 คือออกกำลังกายแบบผสมผสาน และสุดท้ายข้อ 5 ให้ความสำคัญกับการนอนหลับที่มีคุณภาพ คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ก็คือ เราไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างพร้อมกันในวันเดียวนะครับ แต่ลองเลือกสักหนึ่งก้าวเล็ก ๆ ที่คิดว่าเราจะเริ่มต้นทำได้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อดูแลตับและสุขภาพโดยรวมของเราในระยะยาว เพราะการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อยๆในวันนี้แหละครับ ที่จะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตได้